แสงแรงมากก่อนกลับ กรุงเทพนะคะมาแวะ
เนี่ยนั่นนั่น นั่นพระธาตุไหมครับ
พระบรมธาตุผาเกิ้งนะคะ
อธิบายหน่อยสิ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกราบขอพรกันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปชมวิวตรงจุดชมวิวกันนะคะ
ไป เริ่มมาศิลาฤกษ์ในวันที่ยี่สิบสามมีนาคม แล้วก็ซื้อเลขซะเนาะ
อาตีเลข
ห้ามห้ามตีเลขไง
เดี๋ยวผมจังใด
เฮ้ยสร้างสองปีเองเหรอ
จังใดขออนุญาตพี่ต่ายเก็บภาพไปน้ำนะครับเพราะว่าสิริบลงเพจวัด
โอ้
อ๋อครับครับ
อุ้ยมีเพจวัดด้วยเพจวัดชื่ออะไรอ่ะ
โอ้มีเพจด้วย เพจว่าซื้อยังครับ
วัดผาเกิ้ง
ก็ชื่อวัดสิเนาะ
อ๋อวัดผาเกิ้งเออ
วัดผาเกิ้งโรงเรียนวัดชัยภูมิพิทักษ์ผาเกิ้ง
ง่ายๆเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นโรงเรียนวัดด้วยเด้อ
นี่ไงเป็นตัวแทนออก
อุ้ยมีเสื้อด้วย
เรื่องอะไรที่ต่ายอันนี้ของคุณงาน เสื้อเป็นเสื้อของ ของว่างัดข้างบนคือว่าของเก่า หายหมด ประเมินค่าไม่ได้พี่ต่าย
ค่ะ
เสียดายมากเลย
มีพระยืนด้วยอ่ะ
ครับผม เป็นผ้าประจำจังหวัดชัยภูมิครับ
อืม นี่อีกสักหน่อยจะสวยนะนี่ ต้องทานตะวัน
ซึ่ง กำลังปรับพื้นที่อยู่
โอ้ ใช่ละโดน
ตก
ต้อง
ว้าย
ตรง
ไม่ตกสิ
อุ้ย
ตรงตรงชมอยู่อยู่อยู่จุดนู่นนะครับ
อุ้ย
คุณเอียงคุณเอียงมานี่ดิ
คุณเอี้ยงแล้วความจริงเราจะไปฝั่งโน้นนะ
เนาะ
เออ
คุณมานี่ขึ้นมาระวังตกรูนี่นะมาเก็บนะ มานี่มานี่
นั่นไม่มานี่ล่ะอุ้ย อุ้ยใครมันจะไปนั่งตรงนั้นนะ มีที่นั่งด้วยนะ
ว้าย
ไหนมีที่นั่ง
นี่ไง แค่นี้ขาก็สั่นแล้วดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยถอยถอย มองไปไกลๆได้อยู่แต่ว่ามองลงอย่างนี้
อืม
ไม่ได้
โอ้ยหามเลยเชียว โอ้ย
ใจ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 
เสียววาบเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตายตายตายคือมองไปไกลๆได้นะ
อันนี้มุมมองลงนะคะ
ลงไปเลย
ยังเดี๋ยวลงสตอรี่ให้ไป
อี
ลงไป
อันนี้คือคือคือเป็นส่วนของไอ้อำเภอหนองบัวแดงบ่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผมแม่นครับ
อ๋อ
ที่มองที่มองเห็นรูปฟังข้างในจะเป็นเกษตร
น้ำผาน้ำผาโอ้สูงสั้น
เอาคือเกษตรวิสัยเหรอ
บอครับผมเกษตรสมบูรณ์ครับ
ย่าน
เกษตรเกษตรวิสัย
เกษตรวิสัย
ที่
เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ
ที่ใต้เห็นเห็นตรงนี้ว่าตรงตรงหัวเขาตรงเนี้ยใกล้ๆที่ที่มองมองเห็นไหม
อ่าอ่าอ่าค่ะ
พอลงไปเนี่ยที่เป็นหมอหินขาว
อ๋อ
หมอหินขาวก็พาหัวพาหัวหน้าครับ
อ่า อ่าอ่า
ที่ว่าหมอหินขาวที่ที่เบิร์ดมาถ่ายโฆษณาที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกันครับที่
ค่ะค่ะ
วัดไอ้วัดระยะกิโลก็ประมาณสิบเจ็ดกิโลจากนี่ไปถ้าเดินรถเขาไปแต่ว่า ถ้าไปทางตาถ้ำหลวงครับผม
เจ็ดกิโลก็ไม่ใช่เป็นชั่วโมงเหมือนบ่
ว่ายประมาณห้าหกชั่วโมงคนละคันยาง
ฮ่าห้าหกชั่วโมง
เป็นทางเขาครับ
โอ้
โอ้แต่ว่า มันงามสุดแล้วครับ
สวยสวย
แต่ว่าวิ่งมองลงไป
วิ่ง
แล้วจุดชมวิวที่แท้จริงก็อยู่หน่วยครับที่เช็ดไปอยู่ฝั่งนั้นถ้าจะทายไปก็คือไปทาย
อันนี้มันมีเทือกเขาเขาเอิ่น
ผู้แรงค้าครับ
ภูแลนคา ภูแลนคาล้อมรอบได้มั้ย
ครับผมหมู่บ้านนะก็อาจจะตรงนี้ที่จะงาม
อืม
ตรงตรงนี้ที่มีทะเลหมอกด้วยแต่แต่ที่เป็นช่วงประมาณช่วง ช่วงหนาหนาวแล้วก็ฝนตก
เกือบ เกือบยอดเขา
น้อย
ไม่มีลมสักนิดเลย
ต้องมาช่วงหน้าหนาว
หนาวหนาว
หน้าหนาวจะมีทะเลหมอก
หน้าหนาวปีนี้ หน้านี้ก็หนาวอะเนี่ย หนาวเหงื่อ
หนาวเนื้อ
ตอนนี้ไม่มีหมอกมีแต่ควัน
แต่แต่ยากอยู่ที่ที่ที่เป็นทะเลหมอกเพราะว่าแต่บางทีบางทีรถที่ กากบ่ค่อย
อ๋อ จะมีฝนไหมวะ
นานๆครับผมแต่ที่เห็นได้ถ้าจะเห็นชัดเลยก็ประมาณช่วงตีสี่ตีห้า
ประมาณแอร์
สิมอง
ไม่กล้าไปนั่งตรงนี้หรอกครับต้องบอก
เห็น
สูงขนาดนี้ก็ไม่มีลมเลยเนาะ
ใคร ใครผ่านมาทาง
อ๋อ
อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมินะคะผ่านภูแลนค่ากับสินี่แหละ
แต่ว่าบ่บ่เป็นตะตกพอตอนนี้บ่ เวลาวิ่ง
แวะขึ้นมากราบ พระอยู่วัดผาเกิ้งนะคะ
วัดเดียว
ก่อนไปเที่ยว
ซื้อไหม
อุ้ย
อีกหลายๆทางพี่น้องเป็นหม่องท่องเที่ยวงามคือกันค่ะ เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
แต่นี่แหละ
ไปไหว้พระยืนกัน พระประจำชัยภูมิ
ดูท่าทางพ่อดูแบบเฮ้ยเอ็นดูจังเลยอะ
ยิ่งสูงก็บ่บัน
อุ๊ย
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ร้อน
เฮ้ยลมอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้เอออันนี้น่านั่งเว้ย เฮ้ยอันนี้พอได้อยู่เนี่ย
หน้าไปหมดเลยเนี่ย
นี่พอได้ ไม่มันมีที่กั้นอยู่คุณก็อย่าคิดสั้นก็แล้วกัน อย่าคิดอะไรบ้าๆนะ มองไปว่าเห็นทาง ไป นั่งลงไปบ่ได้มันวิ่งอะ
ลงไปได้ครับลงไปได้
นะ
เราเป็นหยัง
โอ้
อย่าคิดอะไรมั่ว
โอ้ my god ฮ่า
อย่าคิดอะไรมั่วนะยัง
โอ้ย เดี๋ยวนะ
ระวังนะ
แค่เราถ่ายเรายัง หวาดเสียวเลย <laughs> อีเมีย
อ๋อดู
หันมาสิคุณหนุ่ม
ฮะเดี๋ยว ทำอะไรยัง อย่าอย่า มันต้องทำหนึ่งเก็บ
เอามองขึ้นมาเร็ว
ฮะ
มองขึ้นมาสองคนอ่ะ
มองขึ้นไป
โอ้
มันถ่ายได้เลยวันนี้เอียง
ฮะ
มันถ่ายตรงขาวๆได้เลยใช่ไหม
แมน ทุกขนาดแต่ว่าบริการ
อู้หย่อนแซง
โอ้โห
กระโดดเลยอย่า ไม่ลงไปเก็บนะ
มองไปซ้าย
แต่ว่า ยามแลงมันคือสิเย็นกว่านี้
ก็ลมอยู่นะ
ใช่
ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลย
อ๋อ ไอ้ตรงที่ทักกันแหละว่าไอ้นี่มันยื่นออกไปตรงถนนเมื่อกี้เนี่ย
นะนี่เหรอ
เออ
อ๋อ
ที่เฮาทักอ่ะ โอ้ย <laughs> บ่กล้าแนวลงไปแหม
ดูขนาดต่ำๆได้นี่
โอ้
ถ้ามันขนานกับไอ้ทางตรงตรงนั้นมันปะคือจะเท่ดี
นั่นแหละครับตอนนี้เป็นกำลังดำเนินการในตัวมาปาม
อ๋อ
ไอ้บ้านไม่ยังไม่ยาม
อืม
สกายวอล์ก
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ทำด้วยอะไรวะ
สั่นเลยนะ ฮะ มันมีคนกะ โอ้
เอาได้
มีก็มีคนกล้าจริงๆพูดเป็นเล่นไงเขามีคนกล้าจริง
แต่เราไม่ไม่ทำอยู่นะ โอ้ หัวใจมันสิเต้น นับบ่ได้เด้อนี่
ๆมันไม่เต้นเลยล่ะ
อุ้ย ก็เหมือนตอนไปเล่นอันนั้นอยู่เครื่องเล่นดรีมเวิลด์อันนั้นก็คือเกือบตายนะเดี๋ยวนี้ตายเลย
ฮะ <laughs> ไม่
เออ
บ่ต้องมองลงไปไง ห้ามมองลงไปอย่างเดียว
นี่นะคะ
ไม่ได้เลย
เขาภูแลนค่ะ
เสียงมันจะสะท้อนไหม
ไม่ตอนหรอกมันยังไม่มืดเลย
ชัยภูมินะคะ ก็มาที่หนองบัวแดง ก็จะเป็นภูเขาแบบล้อมรอบตัวอำเภอ เส้นทางนี้มีที่เที่ยวเยอะมาก น้ำตกน้ำตกแบบเยอะมาก ลองมาเที่ยวกันนะคะ
เปลี่ยนคิวกัน ครับผม
โอ้แดด ไม่รู้ว่ามันสั้นจำไหน ย่างดีๆเด้อ โอ้ยย่างขึ้น นี่เดินแค่ไม่กี่ขั้นเอง
อ่ะ
หอบเลย